ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากร ทางการศึกษาตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 2 1 เมษายน 2566 ถึง 30 กันยายน 2566 ประจำปีการศึกษา 2566 ประวัติของผู้เข้ารับการประเมิน นายทรงพลนุ่นทองหอม เกิดเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2537 อายุ 29 ปี บรรจุตำแหน่งครูผู้ช่วย วันที่ 23 พฤศจิกายน 2561 ปัจจุบันตำแหน่ง ครูยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนชุมชนบ้านตลาดทุ่งเหียง ด้านการจัดการเรียนการสอนได้รับมอบหมาย ให้เป็นครูพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จำนวน 18 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และรายวิชาหน้าที่พลเมืองระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายพิเศษ หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป ครูเวรประจำวันพฤหัสบดีงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องที่ได้รับมอบหมายตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การปฏิบัติงาน 1.1 สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ นำไปจัดทำรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ได้ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องหลักสูตร สถานศึกษาเพื่อพัฒนาสมรรถนะ และการเรียนรู้ของผู้เรียนนำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาจัดทำแผนการเรียนรู้และหน่วยการเรียนรู้รายวิชาสุขศึกษา และพลศึกษา 1.2 ออกแบบการจัดการเรียนรู้เน้น ผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญ โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาสุขศึกษา และพลศึกษา โดยใช้กระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลายตรงกับความแตกต่างระหว่างบุคคล 1.3 จัดกิจกรรมการเรียนรู้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน รายวิชาสุขศึกษา และพลศึกษาอย่างหลากหลายเลือกใช้สื่อการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับเนื้อหา และกิจกรรมตามความรู้และความสามารถที่เหมาะสมขององค์ผู้เรียนโดยวิชาพลศึกษาเน้นให้นักเรียนได้เคลื่อนที่เคลื่อนไหวอย่างถูกต้อง และให้ผู้เรียนได้สนุกสนานกับกิจกรรมทางพลศึกษา ส่วนวิชาสุขศึกษาเน้นสุขลักษณะการทำงานในระบบต่างๆ และการดูแลสุขภาพ พร้อมทั้งการอำนวยความสะดวก ในการเรียนรู้และส่งเสริมผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนเพื่อจะได้นำสองวิชาไปต่อยอด และนำไปใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม 1.4 สร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีแหล่งเรียนรู้ สร้างและพัฒนาสื่อการสอนที่หลากหลายเช่น ใช้โปรแกรม PowerPoint รูปแบบฝึกทักษะใบงานมีแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนการสอน และเลือกสื่อการเรียนรู้ที่ให้เหมาะสมกับความแตกต่างของผู้เรียน เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนได้มีพัฒนาการทางด้านต่างๆ เช่น ร่างกายอารมณ์สังคม และสติปัญญาทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะการคิดสามารถสร้างสื่อนวัตกรรมต่อไป 1.5 การวัดและการประเมินผล เครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลายเหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัด และหรือผลการเรียนรู้ และจุดประสงค์การเรียนรู้ประเมินตามสภาพจริงทำให้ผู้เรียนพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 1.6 การศึกษาค้นคว้าวิเคราะห์สังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ศึกษาและวิเคราะห์ปัญหาในการจัดการเรียนรู้และสังเคราะห์องค์ความรู้เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาสุขศึกษา และพลศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน และนำผลการศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์มาใช้แก้ไขปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้วิชาสุขศึกษา ดังนี้พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยใช้บทเรียนสำเร็จรูปรายวิชาสุขศึกษา เรื่องการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่เศษ6/1 1.7 การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียน มีการจัดบรรยากาศที่เหมาะสมสอดคล้องกับความแตกต่างผู้เรียนเป็นรายบุคคล สามารถแก้ไขปัญหาการเรียนรู้สร้างแรงบันดาลใจส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิดทักษะชีวิตทักษะการทำงานทักษะการเรียนรู้ และนวัตกรรมทักษะด้านสารสนเทศสื่อ และเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการเรียนวิชาสุขศึกษา และพลศึกษาจัดบรรยากาศห้องเรียนให้ได้ มาตรฐานห้องเรียนเช่น การจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning ในรูปแบบต่างๆ 1.8 อบรม และพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน มีการอบรมบ่มนิสัยมีข้อตกลงการร่วมกันในชั้นเรียนระหว่างครูผู้สอน และผู้เรียนให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม โดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยใช้หลัก 3D มารยาทดีเรียนดีสุขภาพดี 2. ด้านการส่งเสริม และสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนและรายวิชา มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน และรายวิชาสุขศึกษา และพลศึกษา โดยมีข้อมูลเป็นปัจจุบันเพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้การริเริ่มพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ 2.2 ดำเนินการตามระบบช่วยเหลือนักเรียน มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล ร่วมกับครูประจำชั้น ใช้เทคโนโลยีประสานความร่วมมือกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและปฏิบัติตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเช่น การติดตาม สนับสนุนพัฒนาและส่งเสริมผู้เรียนที่มีความสามารถทางด้านกีฬา 2.3 การปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่น ๆ ของสถานศึกษาปฏิบัติหน้าที่งานหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป และร่วมปฏิบัติงานอื่น ๆ โครงการ กิจกรรม ที่ได้รับมอบหมายของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ มีช่องทางการติดต่อประสานงานกับผู้ปกครองหน่วยงานภายนอกภาคีเครือข่าย สถานประกอบการหลากหลายช่องทางสะดวกรวดเร็ว เช่น LINE Facebook ประสานความร่วมมือเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหา และพัฒนาผู้เรียนเช่นได้รับการสนับสนุนชุดการแข่งขันกีฬาอุปกรณ์กีฬาที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน 3. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะ และพัฒนาวิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีการสอน นำผลการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน ศึกษาต่อเข้าร่วมการประชุมอบรม สัมมนาอย่างเป็นระบบ 3.2 มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยน เรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กลุ่ม Creative Teacher ครูผู้สร้างสรรค์ กิจกรรมแก้ปัญหานักเรียนขาดความกระตือรือร้นในการเรียน 3.3 นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพมาใช้ ในการจัดการเรียนรู้การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนรวม ถึงการพัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและการพัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน พร้อมนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาและพัฒนาแบบฝึกทักษะอย่างต่อเนื่อง จนประสบความสำเร็จ เช่นเป็นผู้ฝึกสอบกรีฑานักเรียนสำนักงานเขต พื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 ได้รับ 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน และ 1 เหรียญทองแดง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันกีฬาฟุตซอลเทศบาลตำบลหมอนนางครั้งที่ 11 เป็นต้น ส่วนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่องพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยใช้บทเรียนสำเร็จรูปรายวิชาสุขศึกษา เรื่องการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์ ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สำหรับนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. วิเคราะห์ตัวชี้วัดและสาระการเรียนรู้แกนกลางที่เกี่ยวข้องกับสาระที่ 1 การเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์ 2. ปรับปรุงหน่วยการเรียนรู้โดยนำบทเรียนสำเร็จรูปเรื่องการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์วิเคราะห์เนื้อหา และกำหนดเนื้อหาให้มีความเหมาะสมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning 3. เขียนแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ประกอบการใช้บทเรียนสำเร็จรูปเรื่องการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์ 4. สร้างแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเป็นข้อสอบชนิดเลือกตอบแบบ 4 ตัวเลือกจำนวน 30 ข้อ 5. สร้างแบบสอบถามความพึงพอใจของนักเรียนที่มีผลต่อบทเรียนสำเร็จรูปเรื่องการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์ 6. ทดสอบก่อนเรียน โดยใช้แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนไปทดสอบก่อน Pretest กับนักเรียนที่เป็นกลุ่มตัวอย่าง 7. จัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้บทเรียนสำเร็จรูปรายวิชาสุขศึกษาเรื่องการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์ 8. ทดสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียน Post-test และสอบถามความพึงพอใจหลังใช้บทเรียนสำเร็จรูป 9. รวบรวมข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างในแต่ละขั้นตอน เพื่อตรวจสอบความถูกต้องและนำข้อมูลมาวิเคราะห์ โดยใช้วิธีทางสถิติต่อไป ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนหลังเรียนด้วยบทเรียนสำเร็จรูปรายวิชาสุขศึกษา เรื่องการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์ ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 กับเกณฑ์80%ของคะแนนเต็ม เชิงคุณภาพ เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีผลต่อบทเรียนสำเร็จรูปรายวิชาสุขศึกษา เรื่องการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์ ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 การประเมินระดับความสำเร็จการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา 1. การดำเนินกิจกรรมและโครงการที่ได้รับมอบหมายสำเร็จตามวัตถุประสงค์การดำเนินกิจกรรมและโครงการที่ได้รับมอบหมาย 2. ผู้ฝึกสอนนักกรีฑารุ่นไม่เกิน 12 ปีชาย และ 12 ปีหญิง เข้าแข่งขันกรีฑานักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 ได้รับรางวัล 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง 3. ผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตซอลรุ่นไม่เกิน 12 ปีในการแข่งขันรายการฟุตซอลเทศบาลหมอนนางครั้งที่ 11 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศอันได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และการปกครองระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2. มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดีมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้เกี่ยวข้อง ในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 3. มีความกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าแสดงออกและกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง ชอบธรรม 4. มีจิตอาสาจิตสาธารณะมุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง 5. มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ 6. ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ 7. ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 8. เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล 9. ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ 10. มีวินัยและรักษาวินัย